หลานนอกคอก ท่ามกลางบรรยากาศยามบ่ายในชนบทแห่งหนึ่ง รถกระบะคันเก่าแล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้านไม้ใต้ถุนสูง กลางทุ่งนากว้าง หญิงสาววัยกลางคนและเด็กชายอายุราวสิบสี่ปีเดินลงจากรถ แววตาของเด็กชายนั้นฉายแววไม่พอใจปนความกังวล เขากระชับกระเป๋าเป้ใบเดียวในมือไว้แน่นขึ้น คันชิต ลงมาช่วยแม่หยิบกระเป๋าหน่อยสิลูก นางสำลีผู้เป็นแม่ เอ่ยน้ำเสียงเข้ม ขณะที่หยิบกระเป๋าเสื้อผ้าเล็กๆออกมาจากเบาะหลัง คันชิตทำตามอย่างเชื่องช้า สายตาจับจ้องไปที่บ้านไม้เก่าๆ ไม่มีทีท่าว่าจะเป็นบ้านคนรวยฐานะดีเหมือนที่แม่เคยบอกไว้เลย แม่ครับ แม่แน่ใจเหรอครับว่านี่คือบ้านลุงที่แม่พูดถึง ดูไม่น่าจะเป็นบ้านคนรวยเลยนะครับ โอ้ย อย่าดูแต่ภายนอกสิลูก คนบ้านนอกน่ะ เขารวยที่รวยทาง ไม่ใช่รวยเงินทอง ดีไม่ดี เขาอาจจะยกทรัพย์สมบัติที่ดินที่นาให้กับลูกก็เป็นได้นะ เมื่อเดินมาถึงเฉลียงหน้าบ้าน แม่ก็เคาะประตูเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เธอพยายามเปิดประตู แต่มันถูกล็อกเอาไว้ ทันใดนั้นเสียงปืนลูกซองก็ดังสนั่นจากด้านหลังบ้าน คันชิตและแม่สะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ ใครมายุ่งวุ่นวายที่บ้านของข้าวะ เสียงตวาดดังลั่น พร้อมกับเสียงฝีเท้าหนักๆ ที่เดินอ้อมมาจากด้านหลังบ้าน ชายชาราร่างผอมสูง นุ่งกางเกงขาก๊วย มีผ้าขาวม้าคาดเอวปรากฏตัวขึ้น ในมือถือปืนลูกซองที่ยังมีควันพวยพุ่งออกมาจากปลายกระบอก ใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตาเป็นประกาย ท่าทางดุดันน่าเกรงขาม ตามมาติดๆ คือชายชราอีกคนที่อ้วนกว่าและดูใจดีกว่า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ในมือถือแหและปลาตัวใหญ่ที่เพิ่งจับได้จากหนองน้ำ ลุงคม จำหนูได้หรือเปล่าคะ หนูสำลีเองค่ะ ลูกของป้าอ่อนที่เคยมาเยี่ยมเมื่อสิบกว่าปีก่อนไงคะ ข้าไม่รู้จักโว้ย ป้าอ่อนเพื่อนของลุงคมไงคะ นี่ลูกชายหนู คันชิตค่ะ สวัสดีลุงคมสิลูก คันชิตยืนแข็งทื่อ แต่ก็ยกมือไหว้ ความรู้สึกอยากจะวิ่งหนีเต็มที แต่ขาของเขาไม่ขยับ แม่พาเขามาอยู่กับใครก็ไม่รู้ เขาไม่รู้จัก และไม่อยากจะอยู่ที่นี่เลย อีกอย่างเจ้าของบ้านก็ดูท่าทางไม่อยากจะต้อนรับสักเท่าไหร่ เฮ้อ ญาติงอกขึ้นมาได้เรื่อยๆสินะ เฮ้ย ไอ้คำ เอ็งจำญาติพวกนี้ได้ไหมวะ ชายชราร่างอ้วนที่ชื่อว่าลุงคำเดินเข้ามาใกล้ สายตาที่มองคันชิตอย่างอ่อนโยน เขาดูเป็นมิตรกว่าลุงคมมาก และพูดจาดีไม่ดุดัน ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้เด็กชายรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ยินดีที่ได้รู้จักนะ คันชิต นางสำลี นางสำลีรีบอธิบายอย่างรวดเร็ว เธอกำลังจะเข้าไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยในกรุงเทพ และไม่สามารถดูแลคันชิตได้ เธอขอฝากเอาไว้กับลุงทั้งสองสักสองเดือน คันชิตพยายามจะทักท้วง แต่นางสำลีตัดบท เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปแล้วลูก เนี่ยค่าใช้จ่ายสองเดือนนะคะลุงคม ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยดูแลคันชิตให้หนู เธอยัดซองเงินใส่มือลุงคม อย่างรวดเร็ว ก่อนที่ใครจะทันได้ห้าม นางสำลีก็รีบเดินลงบันไดกลับขึ้นรถและขับออกไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้คันชิตยืนอึ้งกับลุงทั้งสองที่ยืนงงๆ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อายุปูนนี้นะเหรอ เรียนมหาวิทยาลัย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรไปมากกว่านั้น เมื่อหันมาเห็นสีหน้าของเด็กชายที่เศร้าสร้อย รู้สึกเหมือนถูกแม่ทิ้ง ลุงคำก็เดินมาวางมือบนไหล่ของหนุ่มน้อย เชิงปลอบใจ พลอยยิ้มอย่างอบอุ่น เอาละ ไอ้หลานชาย เข้าบ้านกันเถอะ นี่ ลุงมีปลาให้กินด้วยนะเห็นไหม ตัวเบ้อเริ่มเลย จากนั้น ลุงทั้งสองก็พาเด็กชายเข้าไปในบ้าน ภายในบ้านไม้เก่าซอมซ่อ ไม่มีทีวี ไม่มีโทรศัพท์ มีเพียงวิทยุเก่าๆเครื่องหนึ่ง ทุกอย่างดูเก่าแก่และเรียบง่าย ตรงข้ามกับคำบอกเล่าของแม่ที่ว่าลุงทั้งสองนั้น รวยแทบจะเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้าน ลุงคำ พาคันชิตไปดูห้องนอน ซึ่งเป็นห้องเล็กๆ มีเตียงไม้เก่าๆ และตู้ไม้โบราณใบหนึ่ง เอ็งนอนห้องนี้แหละนะ เตียงของลุงเก่าไปหน่อย แต่รับรองว่านอนหลับสบายเชียวละ ขอบคุณมากครับลุง เออเออ ไม่เป็นไรหรอก ลุงไปละนะ เดี๋ยวลุงจะไปทำกับข้าว เมื่อลุงกลับลงไปด้านล่าง ความอยากรู้อยากเห็นทำให้คันชิตสำรวจห้อง เขาค่อยๆเปิดลิ้นชักตู้และพบกับหีบไม้ใบหนึ่ง ความตื่นเต้นเริ่มก่อตัวขึ้น นี่อาจเป็นทองคำที่แม่พูดถึงก็ได้ แต่เมื่อเปิดดูภายในก็มีเพียงดินแห้งกับรูปถ่ายขาวดำของหญิงสาวคนหนึ่งเท่านั้น ความผิดหวังเข้ามาแทนที่ความตื่นเต้น ระหว่างนั้นเสียงลุงคมก็ดังขึ้น เรียกให้เขาลงไปกินข้าว อาหารมื้อแรกในบ้านของลุง เป็นข้าวเหนียวกับแกงปลาและผักลวกจิ้มน้ำพริก รสชาติอร่อยมาก ระหว่างมื้ออาหาร คันชิตก็สังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างลุงทั้งสอง ลุงคมดูคมเข้ม พูดจาน้อย สายตาดุดัน ส่วนลุงคำนั้นยิ้มง่าย พูดคุยสนุกสนานและดูเป็นมิตรมากกว่า ระหว่างนั้นลุงคำก็เอ่ยถามคันชิตถึงที่มาที่ไปอย่างเป็นกันเอง เออ แล้วเองมาจากไหนล่ะ คันชิต ผมอยู่กับแม่ที่จังหวัดอุดรครับ แล้วพ่อของเองล่ะ พ่อผมทิ้งแม่ไปตั้งแต่ผมยังเล็กครับ แม่บอกว่าลุงทั้งสองเป็นญาติของพ่อครับ เราไม่เคยรู้จักพ่อเอง และไม่แน่ใจว่าเป็นญาติกันจริงหรือไม่ แต่ก็เอาเถอะ ที่บ้านนี้ยังมีพอให้อยู่ แต่ก็อาจจะลำบากหน่อยนะ ขอบคุณครับ ในค่ำคืนนั้น หลังจากทุกคนเข้านอน คันชิตก็นอนไม่หลับ ความคิดถึงบ้าน และความที่ถูกทอดทิ้งจากแม่ทำให้น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เต็มไปด้วยดวงดาว ภาพที่ไม่เคยเห็นในเมือง ในเช้าวันรุ่งขึ้น คันชิตก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับลุงทั้งสอง ลุงคมกำลังให้หญ้า ควายที่เลี้ยงไว้ใต้ถุนบ้าน พร้อมกับผิวปากไปด้วยอย่างอารมณ์ดี เด็กหนุ่มค่อยๆเดินเข้าไปแล้วก็ทักทาย แต่ก็ยังแอบหวั่นๆ เพราะลุงคมนั้นค่อนข้างดุดัน อรุณสวัสดิ์ครับลุงคม ทำอะไรอยู่ล่ะครับ เอาหญ้าให้ควายมันกินนะสิ มันไม่ค่อยกินหญ้าเลย ไม่รู้เป็นอะไรของมัน ทำไมลุงไม่ให้มันออกไปกินหญ้าเองล่ะครับ มันอาจจะกินได้มากขึ้นนะครับ โอ๊ย ข้าไม่มีเวลานั่งเฝ้ามันหรอก วันๆข้าก็ต้องทำมาหากินเหมือนกัน เอาอย่างนี้ไหมครับลุง เดี๋ยวผมช่วยพามันไปกินหญ้าเองครับ ผมเห็นทางโน้นน่ะมีหญ้าขึ้นเยอะมากเลย ลุงคมจ้องหน้าเด็กชายตรงหน้า ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลี้ยงควายเป็นไหม แต่ในเมื่อเด็กชายเสนอ เขาก็อยากสนอง อย่างน้อยก็จะได้ฝึกให้เขาคุ้นเคยกับชีวิตบ้านนา ที่ไม่รู้ว่าเขาจะต้องอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหน ลุงคมจึงตัดสินใจยกหน้าที่เลี้ยงควายให้กับคันชิต และตั้งแต่นั้นมา คันชิตก็มีหน้าที่ต้อนควายไปเลี้ยงที่ชายทุ่ง ซึ่งเขาก็ชอบมาก ได้ขี่ควาย ได้คุยกับมัน แม้ว่ามันจะพูดไม่ได้ แต่มันก็เป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังทุกอย่างที่เขาระบายออกมา ทำให้คันชิตหายเหงาไปได้บ้าง วันหนึ่งก็มีรถปิกอัพคันหนึ่ง แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน มีคนกลุ่มหนึ่งก้าวลงมา ทั้งชายและหญิงวัยกลางคนที่แต่งตัวดูดี พร้อมกับเด็กชายอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคันชิต ชายคนนั้นทักทายลุงคมและลุงคำอย่างเป็นกันเอง แต่คันชิตรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่กำลังจะก่อตัวขึ้น ลุงคม ลุงคำ สบายดีไหมครับ พวกเราเป็นห่วงมากเลย ก็เลยแวะมาเยี่ยมครับ อ้าว นึกว่าใคร ไอ้สมนี่เอง มาอีกแล้วเหรอ มาหาอะไรอีกล่ะ ก็มาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไงล่ะครับลุง เอ๊ะ แล้วเด็กหนุ่มคนนั้นน่ะ ใครกันล่ะลุง เขาชี้ไปที่คันชิตที่ยืนอยู่ไม่ไกล ลุงคมหันไปเห็นคันชิตยืนทำหน้าเศร้า ก็นึกสงสาร อีกทั้งก็ไม่ชอบญาติญาติที่มักจะมาทำดีเพื่อหวังสมบัติ ลุงคมจึงเดินเข้าไปหาคันชิต ตบไหล่เขาเบาๆ ก่อนจะตอบอย่างภาคภูมิใจ ไอ้หนุ่มเนี่ยเหรอ หลานข้าเอง มันมาช่วยเลี้ยงควายให้ข้า ญาติฝ่ายไหนล่ะลุงคม ทำไมพวกเราไม่รู้จักล่ะ อ๋อ มันชื่อไอ้คันชิต ลูกน้องสาวเพื่อนข้าเอง มันอยู่ต่างจังหวัดกับแม่ของมัน พวกเองจะไปรู้จักมันได้ยังไงล่ะ ว่าแต่พวกเองเถอะ มาทำอะไรกันอ่ะฮะ เราก็พาลูกชายมาเยี่ยมลุงนะสิคะ ลุงคำ นี่ไงล่ะคะ หลานของลุงน่ะ ผู้เป็นแม่ดันลูกชายเข้ามา แต่สายตาเด็กชายดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ เขาจ้องมองคันชิตอย่างดูแคลน เพราะเกรงว่าคันชิตจะมาแย่งสมบัติจากลุงทั้งสอง ลุงคมได้ให้คันชิตเข้าไปช่วยลุงคำในครัว ขณะที่เขาก็คุยกับนายสม ญาติที่มาจากต่างจังหวัด ระวังนะลุง ข้าว่าไอเด็กคนนี้มันคงหวังมรดกลุงทั้งสองแน่ๆ คำพูดนั้นทำให้คันชิตรู้สึกเสียใจ เขาไม่ได้มาที่นี่เพราะหวังมรดกหรือสมบัติ เขาถูกแม่ทิ้งต่างหาก และในเย็นวันนั้น นายสมและครอบครัวก็กลับไป คันชิตนั่งเหม่อลอยมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยสีส้มแดงของตะวันตกดิน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือเก่าๆขึ้นมาหวังจะโทรหาแม่ แต่ไม่มีสัญญาณ ลุงคำเดินมานั่งลงข้างๆด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องสนใจไอ้สมมันหรอก มันก็พูดจาเรื่อยเปื่อยนั่นแหละ แต่ลุงครับ ผมได้ยินเขาพูดว่า ผมมาหวังมรดก แต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับ ลุงรู้ว่าเองไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น อย่าคิดมากเลยนะ ครับลุง และในคืนนั้น คันชิตก็นอนคิดถึงแม่ทั้งคืน แต่ก็ไม่อาจทำอะไรได้ นอกจากรอแม่มารับ เขานอนคิดทั้งคืนจนหลับไป จนเช้าวันต่อมา คันชิตก็ตื่นแต่เช้า และเริ่มคุ้นเคยกับสถานที่มากขึ้น เขาตื่นแต่เช้าตรู่พร้อมกับลุงทั้งสอง แต่เรื่องทำอาหารเช้าต้องยกให้ลุงคำ แกทำอาหารอร่อยมาก เพราะในอดีตแกเคยเป็นเชฟในโรงแรมใหญ่ ลุงคำจึงทำหน้าที่พ่อครัว ส่วนลุงคมก็ทำหน้าที่หากุ้งหอยปูปลา และพืชผักมาให้ลุงคำทำ เช้ามาลุงคำก็เตรียมอาหารให้ทุกคนเรียบร้อย และเรียกทุกคนไปกินอาหาร ตื่นแล้วเหรอไอ้หลานชาย มามามา มากินข้าวเช้ากันเถอะ ขอบคุณครับลุง ว้าว น่ากินจังเลยครับ ว่าแต่วันนี้จะให้ผมช่วยงานอะไรบ้างครับ วันนี้ลุงจะพาเองไปดูที่ไร่ ดูแลพืชผัก ต้องทำงานให้เป็น อยู่ที่นี่ต้องทำเป็นทุกอย่างนะ เองก็ต้อนควายไปเลี้ยงด้วยเลย จะได้ไม่เสียเที่ยว ดีไหมล่ะ ดีเลยครับลุง ผมจะได้พานางแต้มไปเที่ยวที่ไร่ด้วย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ชิด ใครกันวะนางแต้มของเองน่ะ ก็ควายของลุงนะสิครับ ผมตั้งชื่อให้มันว่านางแต้มครับ วะ เองก็ช่างตั้งชื่อนะ ข้าเรียกมันไอ้ทุย ไม่รู้จะเรียกอะไร เองนี่มันก็เก่งนะไอ้ชิด ลุงคมชื่นชมคันชิตในความฉลาดหลักแหลม เขาเริ่มชอบเด็กคนนี้ขึ้นมาบ้างแล้ว เพราะตั้งแต่คันชิตมาอยู่ด้วยทำให้ทั้งสองหายเหงาลงไปได้มาก คันชิตได้เรียนรู้หลายอย่างจากลุงทั้งสอง ทั้งการหาปลา การทำไร่ ทำสวน ปลูกพืชผัก การเลี้ยงควายที่เขาเริ่มชอบ ทำให้เขาเลิกคิดที่จะรอแม่มารับ ลุงคมและลุงคำเห็นเขามีความสุขก็โล่งใจขึ้น ความจริงแล้วลุงคมไม่ได้ดุดันอย่างที่แสดงออก แกเป็นคนใจดีมีเมตตา แต่ที่ต้องทำดุดัน เพราะแกเคยถูกคนหลอกมาเยอะ จึงไม่อยากไว้ใจใครง่ายๆ วันเวลาผ่านไป คันชิตก็ดูแลนางแต้มอย่างดี และรู้สึกผูกพัน จนเขาไม่อยากจากมันไปไหน มาถึงตอนนี้ลุงทั้งสองก็รู้สึกผูกพันกับคันชิตเช่นกัน ต่างจากญาติแท้ๆที่เข้ามาหาทีไร ก็เร่งให้เขาแบ่งที่นาที่ไร่ แต่ลุงทั้งสองก็ไล่ตะเพิดไปทุกราย จนพวกเขาไม่กล้ากลับมาอีกเลย วันหนึ่ง ลุงคมเห็นคันชิตกำลังป้อนฟางแห้งให้กับนางแต้มที่ใต้ถุนบ้าน จึงเดินเข้าไปหา เอ็งไม่คิดถึงแม่ของเอ็งบ้างเลยหรือไอ้ชิด คิดถึงครับลุง แต่ผมไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่แล้วครับ ผมอยากอยู่กับลุงทั้งสองที่นี่ อยู่กับนางแต้ม ลุงดูสิครับ นางแต้มมันอ้วนขึ้นมากเลยเห็นไหมครับ เออ จริงของเอง ก็เองเลี้ยงมันดีนี่นะ มันก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์ แบบนี้ต้องได้ราคาดีแน่ๆเชียว ลุงจะขายนางแต้มเหรอครับ ลุงคมนิ่งไปพักหนึ่ง มองดูนางแต้มที่กำลังเคี้ยวฟางแห้งอย่างอร่อย คิดในใจว่าหากวันหนึ่งคันชิตไม่อยู่ใครจะเลี้ยงมัน เพราะสองคนก็แก่ชราลงทุกวัน คงไม่มีปัญญาเลี้ยงมันได้แน่ๆ แม้จะรักมันแค่ไหนก็ตาม ข้าก็ไม่อยากจะขายมันหรอกวะ แต่ถ้าวันหนึ่งเองจะต้องกลับไปอยู่กับแม่ ข้าสองคนก็คงไม่มีปัญญาเลี้ยงมันหรอก ก็คงต้องตัดใจขายมันไปล่ะนะ คันชิตได้ยินดังนั้นก็พลอยหน้าเศร้า แม้ว่าเขาจะไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่ แต่ถ้าแม่มารับเขาก็ต้องไป เพราะไม่มีใครดูแลแม่นอกจากเขาคนเดียว ค่ำวันนั้นคันชิตก็นอนไม่หลับอีกตามเคย พยายามหาเหตุผลที่จะอยู่กับลุงทั้งสองต่อ แต่ใดๆ คือแม่เขาไม่มีใคร มีเพียงเขาคนเดียวเท่านั้น และเขาก็รักแม่มากเช่นกัน เช้าวันหนึ่ง เสียงรถก็ดังขึ้นที่หน้าบ้าน คันชิตวิ่งออกไปดู และพบรถยนต์คันหรูจอดอยู่ หัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเห็นแม่ก้าวลงจากรถ พร้อมกับชายร่างสูงในชุดสูทดูดี คันชิต แม่คิดถึงลูกจังเลย กลับไปอยู่กับแม่นะลูก แม่เรียนจบแล้ว และได้ทำงานแล้วด้วย แม่ครับ ทำไมถึงกลับมาเร็วจังครับ ยังไม่ถึงสองเดือนเลย ก็ตอนนี้แม่มีงานทำแล้ว มีเงินเลี้ยงลูกแล้วน่ะสิ นี่คุณสมศักดิ์ เพื่อนแม่เอง ชายในชุดสูทยิ้มบางๆ แต่ดวงตากลับเย็นชา เขาสำรวจบ้านไม้เก่าๆ สายตาดูแคลน และไม่ยินดีที่ได้รู้จักคันชิตสักเท่าไหร่ ลุงคมและลุงคำก็สังเกตได้ แต่ไม่อยากพูดอะไรมาก ปล่อยให้คันชิตตัดสินใจด้วยตัวเอง คันชิตเดินไปหานางแต้มที่นอนอยู่ใต้ถุนบ้าน มันสะบัดหูไปมา ไล่แมลงวี ปากก็เคี้ยวหญ้าอ่อนๆ มันดูมีความสุขมากหลังจากที่มีคันชิตมาช่วยดูแล เด็กหนุ่มจึงตัดสินใจว่าจะไม่จากไปไหน จะอยู่ที่นี่กับลุงทั้งสองและคอยดูแลนางแต้มอยู่ที่นี่ แต่แม่ก็ดูจะไม่พึงพอใจ ดึงแขนเด็กหนุ่มไปคุยในที่ลับสองคน ลูกแน่ใจเหรอว่าลูกชอบที่นี่ ดูลุงคนนั้นเขาไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่เลยนะลูก แม่เป็นห่วง แม่ไม่ต้องห่วงครับ ลุงทั้งสองเป็นคนดี มีเมตตากับผม แม้จะดุไปบ้าง แต่ท่านก็ใจดี ดูแลผมอย่างดี สอนให้ผมมีความอดทน สอนทำไร่ทำสวน หาปลา ตอนนี้ผมทำได้ทุกอย่างแล้วนะครับแม่ ระหว่างนั้นลุงคมก็เดินผ่านมาได้ยินบทสนทนาของสองแม่ลูกพอดี เขาพยักหน้าอย่างพึงพอใจ คิดไม่ผิดที่เลี้ยงเด็กชายคนนี้เอาไว้ หลังจากที่คันชิตตัดสินใจไม่ไปอยู่กับแม่ ลุงทั้งสองก็ถึงกับโล่งอก แม้ว่าแม่จะอยากพาเขาไปอยู่ด้วย แต่ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของลูก นางสำลีจึงเดินทางกลับ พร้อมเพื่อนชายที่ใครๆก็ดูออกว่าคือคนรักใหม่ของแม่ รวมถึงคันชิตด้วย จึงทำให้เขาตัดสินใจได้ง่าย และยินดีที่แม่มีคนคอยดูแล คันชิตมีความสุขกับบ้านป่าบ้านนา กับนางแต้ม ควายตัวโปรดที่เขารัก เขาได้เรียนหนังสือในตัวอำเภอ โดยลุงคมและลุงคำได้รวบรวมเงินซื้อมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆให้คันชิตขี่ไปโรงเรียน เขาตั้งใจเรียนมาก ได้เกรดดีทุกเทอม ทำให้ลุงทั้งสองภาคภูมิใจ ลุงคมครับ ผมสอบผ่านแล้วครับ ผมได้มหาลัยชื่อดังในจังหวัดเลยนะครับ จริงเหรอ ลุงดีใจด้วยนะไอ้ชิดเอ้ย ไม่เสียแรงที่ลุงทั้งสองสละเงินส่วนตัวซื้อมอเตอร์ไซค์ห้างให้เองไปโรงเรียน ใช่ใช่ ลุงเนี่ยนะ สละเงินก้อนสุดท้ายเลยนะ ดีใจด้วยนะไอ้หลานชาย ขอบคุณลุงทั้งสองมากเลยครับ ที่เมตตาผม ถ้าไม่มีลุงทั้งสอง ผมคงไม่มีวันนี้ จริงสิ แม่เอง เขาติดต่อมาหาเองบ้างไหม ตั้งแต่ได้ผัวใหม่ไปก็หายหัวไปเลย คันจิตทำหน้าเศร้าลงทันที ป่านนี้แม่คงลืมเขาไปแล้ว ทันใดนั้น เสียงรถคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน ปรากฏว่ารถเก๋งคันดังกล่าวคือรถของครอบครัวใหม่ของแม่ นางสำลีมาพร้อมกับสามีใหม่ที่ไม่ใช่คนเดิม แต่คราวนี้มาพร้อมกับน้องสาวต่างพ่อวัยสี่ขวบ ชื่อว่าชวนชม ทุกคนตกตะลึง ไม่คิดว่านางสำลีจะกลับมาอีก ในขณะที่ทุกคนยืนอึ้ง นางสำลีก็พาสามีใหม่และลูกสาวมารู้จักกับเจ้าของบ้าน ลุงคมกับลุงคำก็ยินดีต้อนรับนางสำลี นางสำลีสวมกอดลูกชายด้วยความคิดถึงที่ไม่ได้เจอมาหลายปี ลูกแม่เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมลูก เรียนจบแล้วใช่ไหม แม่ขอโทษนะ ที่ไม่ได้มาดูแลลูกเต็มที่ ไม่เป็นไรครับแม่ ตอนนี้ผมเรียนจบแล้ว กำลังจะเข้ามหาลัยครับ เก่งมากลูก ความจริงแม่อยากให้ลูกไปเรียนต่างประเทศนะ ตอนนี้แม่พอจะมีกำลังส่งลูกไปเรียนได้แล้ว แต่แม่คิดว่าลูกคงไม่ไปแน่ๆใช่ไหม ใช่ครับ ผมจะไม่ไปไหน ผมจะเรียนต่อในอำเภอ จะได้อยู่ดูแลลุงทั้งสองด้วยครับ ระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่ ชวนชมก็ร้องเสียงหลงจนคนตกใจ เมื่อทุกคนหันไปมองก็เห็นสาวน้อยยืนร้องไห้ด้วยความกลัว ตรงหน้าเธอคือนางแต้ม ควายตัวเมียที่กำลังนอนเคี้ยวหญ้าตุ้ยๆ ทุกคนหัวเราะลั่นในความไร้เดียงสาของสาวน้อยที่ไม่เคยรู้จักควาย คันชิตจึงเข้าไปอุ้มน้องสาวและปลอบใจเธอจนเธอสงบลง แถมยังพาเธอขี่ควาย แรกๆสาวน้อยก็กลัว แต่พอนั่งไปสักพักก็เริ่มสนุกและไม่อยากลงจากหลังควายเลย ค่ำวันนั้นทุกคนนั่งล้อมวงกันกินหมูกระทะพร้อมหน้าพร้อมตา นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนมารวมตัวกัน และมีความสุขสนุกสนาน ไม่มีความตึงเครียดใดๆ ทุกคนพร้อมให้อภัยและเข้าใจกัน นางสำลีกับสามีและลูกสาวได้พักอยู่ที่บ้านลุงคมและลุงคามสามคืน ก็เดินทางกลับกรุงเทพ แม่กลับก่อนนะลูก ไว้แม่จะมาเยี่ยมใหม่นะ ครับแม่ ผมฝากดูแลแม่ด้วยนะครับ พ่อ คันชิตหันไปพูดกับสามีใหม่ของแม่ ที่แทบจะไม่เชื่อหูตัวเองว่าจะได้ยินคำนี้จากลูกเลี้ยง เขาเดินเข้ามาสวมกอดเด็กชายเอาไว้ และสัญญาว่าจะดูแลแม่ของเขาอย่างดี ทำให้คันชิตสบายใจและอุ้มน้องสาวขึ้นมา ตั้งใจเรียนนะชวนชม แล้วมาเที่ยวอีกนะ พี่จะพาไปขี่ควายอีก ได้ค่ะพี่ชิด หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ ดีมาก จากนั้นนางสำลีและครอบครัวใหม่ก็เดินทางกลับกรุงเทพ หลังจากวันนั้น นางสำลีก็มักจะพาลูกสาวและสามีไปเยี่ยมลูกชายและลุงทั้งสองเป็นประจำ นางสำลีได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อน สามีคนใหม่เป็นคนดีมาก ถึงไม่รวยมากแต่ก็มีกิน ไม่ต้องดิ้นรน นางสำลีก็ได้ส่งเงินมาให้ลูกชายเรียนหนังสือ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระลุงทั้งสอง วันหนึ่งคันชิตก็สังเกตเห็นว่านางแต้ม มันเป็นสาวเต็มตัว ควรจะมีคู่ได้แล้ว แต่เขาคงไม่มีปัญญาซื้อควายตัวผู้มาผสมพันธุ์ จึงได้ติดต่อหาผู้ที่ต้องการลูกควาย นำควายตัวผู้มาผสมพันธุ์และแบ่งลูกกัน หลายปีผ่านไปนางแต้มก็ตกลูกหลายตัว และได้แบ่งลูกให้กับพ่อพันธุ์ ที่สุดแล้วเขาก็ได้ลูกนางแต้มมาสองตัว รวมถึงนางแต้มก็เป็นสามตัว ไอ้ชิดเอ้ย ตอนนี้เรามีควายกี่ตัวแล้วล่ะลูก รวมนางแต้มก็สามตัวครับลุงคำ อืม ดีแล้วล่ะลูก ตอนนี้เราก็มีควายมากพอแล้ว ไม่ต้องให้มันตกลูกอีกนะ สงสารมัน มันก็อายุมากแล้ว ครับลุงคำ วันหนึ่งข่าวร้ายก็มาถึง ลุงคำเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชรา คันชิตเสียใจมาก แต่ก็เข้าใจว่าลุงคำได้จากไปอย่างสงบและมีความสุขแล้ว ลุงคมกลายเป็นคนเงียบขรึมมากขึ้น แต่ก็ยังคงแข็งแรงและมีกำลังใจจากคันชิต ในพินัยกรรม ลุงคำยกที่ดินและบ้านทั้งหมดให้คันชิต คันชิตจึงได้ให้คนเช่า ส่วนตัวเองก็ดูแลลุงคมที่แก่ชราลงมาก กับนางแต้มและลูกมันอีกสองตัว ทั้งลุงคมและคันชิตก็ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถึงเวลาก็มีคนนำค่าเช่ามาให้ ชีวิตก็สุขสบาย และมีความสุขในบั้นปลายชีวิต จบบริบูรณ์